<laughs> โอเค สวัสดีกันยามดึกนะ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ ตีสี่สิบสามนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ย ดูดิ ยังมีคนแบบ ยังไม่นอนนะ เห็นไหมอ่าพวกฟีนิกซ์เห็นไหมฮะ เต็มเลยนะ ยังเมาส์มอยกันอยู่นะครับดึกๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลงไฟฟ้านะครับผมรอบตีสี่สิบห้านะครับ ปกติตีสาม ผมก็จะนอนนะ เอ่อ คืนนี้ ดูนู่นดูนี่เลยนอนไม่หลับนะครับผมเลยจะมาลงไฟฟ้าให้ดูแล้วกันนะครับผม เราจะมาทำเอ่อภารกิจนะครับผม Survivor นะครับ เอาตัวรอดนะครับ <laughs> ในโรงไฟฟ้านะทุกคน อ่าไฟฟ้าก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่เมาส์ผมชี้นะ อ่านะครับ มันก็อ่ะเนี่ยเห็นไหมเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ เนี่ยตัวเลขแดงๆนะครับ เราก็กด คือถ้าเกิดอ่ารอบเนี้ยมันตีสี่สิบห้าใช่ไหมตีสี่สิบห้าเพื่อนๆก็นับไปอีกประมาณสามชั่วโมงนะครับ มันจะมีทุกๆสามชั่วโมงนะนะครับผมลงเอาแต้มนะนี่แต้มผลงานตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปแลกประดับอ่านะครับทับประดับนะครับผมจะเป็น status สีเขียวตรงนี้นะครับอ่าเอามาทับนะครับ เราก็จะตัวละครเราก็จะได้อ่าค่า status นะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะเหลือกี่นาทีเดี๋ยวดูก่อน โอเคอีกสามสิบวินะครับ อ่าวอลไฟฟ้านะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงนะครับ หรือว่ายังไม่เคยเล่นนะครับ มันปั๊มยาไม่ได้นะอ่าต้องใช้ยาเขียวนะครับผม เพราะว่าตัวผมมันฝังธนูพาวไงนะมันกินมันกินหลอดเขียวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยต้องปั๊มนะครับ อ่ะ เตรียมตัวเวลาวาร์ป ป่ะ ลุยกัน จบเสาอย่างเดียวนะครับทุกคนรอบนี้ อันนี้จีเขาอัพแพดมาได้พักใหญ่แล้วนะ ก็คือจะเป็นแบบว่า อ่าให้ซื้อกล่องนะครับผม ป่ะ ลงไปตีเสากันครับเพื่อนๆนะครับ เอาแต้มนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรอบสี่ทุ่มอ่ะจีเขาจะอ่า นับนับ score kill ให้นะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นรอบอื่นๆก็เราก็ลงมาเก็บแต้มเอา อ่าคะแนนกันนะครับ จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนแรกผมกะว่าจะไปนอนตอนตีสามกว่าๆแหละนะ แล้วผมก็เลยออกกดออก ที เอส มานะครับ สุดท้ายแล้วนอนไม่หลับนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้า ที เอส นะครับ คือถ้าเกิดแบบเป็นรอบตีหนึ่งตีสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ส่วนมากแบบไฟฟ้ามันจะไปเดือดกันแบบช่วงทุ่มหนึ่งนะฮะ ช่วงทุ่มสิบห้ากับช่วงสี่ทุ่มฮะ ช่วงเนี้ยนะจะเดือดนะครับ ถ้าเกิดช่วงทุ่มหนึ่งคนเขาก็จะอ่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมาอ่าช่วยกันเอาบัฟนะครับผมเพื่อที่จะไปวอลนะครับผมอ่า ส่วนสี่ทุ่มก็คือวอเซิร์ฟ RAN MOVE เนี่ยนะครับมันจะวอกันสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับพอสี่ทุ่มเสร็จเขาก็เลยไฟฟ้ากันต่อเลยนะมันก็เลยทำให้แบบช่วงทุ่มหนึ่งกับสี่ทุ่มเนี่ยนะค่อนข้างแบบคนค่อนข้างเยอะนะจะมันมากนะครับผม ใครอลีใครก็ เล้ากันนะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องตบว้าไป เสาร้อนครับ ถ้าเกิดเสาร์นี้เราปิดไม่ได้ก็ต้องต่ออีกนะ ไม่ได้นอนสักทีนะครับ <laughs> ตีสี่ยี่สิบแล้วตอนนี้ ตอนนี้ในกลุ่มซื้อขายอะนะ จากตอนแรกที่ผมแบบทำทำคลิปไปแรกๆเลยพันกว่าคนนะ ตอนนี้แบบ แล้วผมก็ อ่า ดูมาเรื่อยๆนะก็ขึ้นมา สองพัน สองพันห้าร้อย นะฮะ ตอนนี้ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมก็ สามพัน คนแล้วนะเพื่อนๆนะครับ คนมาลงแบบเยอะมากเลยนะครับ ปกติแบบเวลาเข้าเกมมา เซิร์ฟมันก็ปกติอะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เข้าเข้าเกมมานี่แบบเซิร์ฟขึ้นปานกลางแล้วนะ คนเยอะมากครับ จะปิดทันไหมเนี่ยนะครับ <laughs> ปิดไม่ทันก็ต้องวิ่งไล่เสาต่อนะ ไม่ได้นอนนะครับ อ่ะโอเคจบครับ เนี่ยครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราลงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ผมเขาก็จะได้แต้มมาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบแต้มตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยนะตัวที่เมาส์ผมชี้เนี่ยครับผม อ่านะครับ แล้วพอเราได้แต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็มาดูอ่าเราก็กดปุ่ม C ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาดูแต้มผลงานของเรานะครับ อย่างตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดร้อยแปดสิบสามนะครับ อ่า อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสร้อย อ่า สร้อยผมหมดวันที่สิบเจ็ดนะครับ หูผมหมดวันที่สิบสามก็คือพรุ่งนี้นะครับ อ่า อย่างเงี้ย ถ้าเกิดหูผมหมดอย่างเงี้ยนะครับ หู อ่า หูทับ หูทับเนี่ยของไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็เอาแต้มที่เราลงเนี่ยเก็บทีละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยนะครับ วิ่งมาตรง ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ปีเตอร์แพนหรือผีเสื้อไม่รู้นะเนี่ย ร้านค้าสำหรับแต้มผลงานครับนะครับ อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าหูเราหมดอย่างเงี้ยเราก็คลิกเลยเห็นไหมมันจะมันจะได้ค่าอ่าแต้มผลงานเนี่ยสี่ร้อยแต้มเห็นไหมครับเออเอ้ยมันมันต้องใช้แต้มผลงานซื้อเนี่ยนะครับพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาไปคลิกขวาใส่อ่าต่างหูที่เรามีอยู่นะครับมันก็จะได้ status สีเขียวขึ้นมานะครับก็คือชิ้นหนึ่งจะอยู่ได้เจ็ดวันนะเพื่อนๆนะครับมันก็จะบวกแบบแม่นยำเพิ่มขึ้นมาบวกเลือดอีกห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับผม ถือว่าเยอะนะนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีปุ๊บเนี่ยนะครับหนึ่งแม่นยำเราขาดอะไรเราขาดปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราไปเจอแบบคนที่เขาใส่เซตร้อยเก้าสิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับอย่างอย่างเช่นตัวผมเนี่ยเป็นสาย dex อย่างเงี้ยครับผม อ่าไปเจอเซตหลบเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วแม่นยำเราน้อยนะครับมันก็จะทำให้เรายิงไม่โดนนะครับผมอ่าแต้มไฟฟ้าก็มีส่วนนะครับผม อ่ะโอเคอันนี้มามาเล่นแบบว่าอ่าขำๆให้ดูเฉยนะเพราะว่านอนไม่หลับนะครับผมโอเคครับผมเท่านี้แหละนะเดี๋ยวผมปิดเกมไปนอนแล้ว นะครับผมโอเคสวัสดีครับ